สวัสดีค่ะมื้อนี้มีคำศัพท์ในการเชียร์กีฬามาให้เรียนรู้เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาในแบบว่าธีมอันสุดนักกีฬาเด้คำแรกนะจ๊ะ go go ข่อยบ่ได้ไล่หมู่เจ้าเด้ go บ่ได้แปลว่าไป go แปลว่าสู้ๆเฮาสิคำว่าอันสู้ๆเนี่ยเฮาสิบ่ใส่ว่า fighting หรือ fight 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 นะคะ fight ส่วนคำที่เฮาสิใส่ต่อไปนะคะ come on come on มาจากคำว่า come แล้วก็คำว่า on ก็คือเวลาออกเสียงนะคะ come on บ่แม่น come on come on เนี่ย come on ก็แปลว่าสู้เขาเหมือนกันจ้ะคำต่อไปนะคะ right on right on บ่แม่น right on เด้มันต้องมีอัน emotion จักหน่อยเด้มันต้อง right on right on ต้องอย่างนี้สิ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็แต่มันได้จังซี่แม่เออเออ right on right on ต่อไปนะคะ keep trying keep trying นะคะ มาจากสองคำนี้ keep trying keep trying สู้เขาอย่ายอมแพ้นะ อย่าแพ้เขานะ เขานะ Don't give up don't give up don't give up ก็คือ อย่ายอมแพ้เด้ออย่ายอมแพ้เด้อสู้เขาเด้อสู้เขาเด้อต่อไป you can do it you can do it you can do it ก็คือเจ้าเฮ็ดได้เฮ็ดได้ เจ้าเฮ็ดได้ คุณทำได้ทำได้เอาต่อไปค่ะ you can win you can win you can win นี่ก็คือ เจ้าชนะแน่ๆเลยชนะแน่ๆ ลองไปฝึกกันนะจ๊ะ bye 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 bye.